ไม่รู้ลืมกันไปหรือยังนะครับ แต่ว่าลืมไม่ได้จริงๆ เพราะว่านี่คือกิจกรรมสุดยิ่งใหญ่อย่าง E-League 2021 PES Mobile Thailand Championship EPMTC รอบ Final นะครับ ที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้แล้วนั่นเองนะฮะ และเราก็จะได้ทราบกันด้วยว่าใครจะเป็นผู้ชนะจากผู้เข้าแข่งขันกว่า 500,000 คนนะครับ ตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมานี้ และวันนี้ผมเจมส์จากช่อง Appday นะครับ X กับทาง E-League Thailand จะพาทุกคนไปดูนะครับว่าในรอบ 8 คนสุดท้ายเนี่ยใครกันบ้างที่น่าสนใจและก็อาจจะได้เป็นแชมป์ในรายการนี้ครับ โดยต้องบอกไปก่อนนะครับผมว่าการแข่งขันใน EPMTC เนี่ยนะครับจะแบ่งออกเป็นระบบ iOS แล้วก็ Android นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ฝั่ง Android กันก่อนละกันว่า 8 คนสุดท้ายเนี่ยมีใครกันบ้างนะครับผมในรอบ Quarter Final หรือว่า 8 ทีมสุดท้ายนี้นะครับจะแข่งขันกันในวันศุกร์ที่ 28 พฤษภาคม 2021 หรือว่าวันนี้เวลา 1 ทุ่มตรงนั่นเองนะครับ โดยคู่แรกครับผมจะเป็นการปะทะกันนะฮะของ 2 คนที่มาจากสโมสรเดียวกันครับก็คือสุพรรณบุรีนั่นเองนะครับ เท่ากับว่าวัดกันที่ฝีมือล้วนๆเลยนะครับ เพราะว่าใช้ทีมเดียวกันเลยก็ว่าได้นะ คู่ที่2ครับผมกับโพลิสเทโรแล้วก็นครราชสีมานะครับ ถ้าวัดกันที่ภาพรวมนะครับทั้งทีมเนี่ยตัวโพลิสเทโรนะครับจะเหนือกว่าฝั่งนครราชสีมาเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ คู่ที่3นะครับผมประจวบนะฮะผมจะต้องปะทะกับเชียงรายนะครับ อันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างสูสีเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าเชียงรายเนี่ย ถ้าวัดกันที่ค่าพลังของนักเตะทั้งทีมนะครับ ภาพรวมดีกว่าเล็กน้อยเช่นเดียวกันครับ และคู่สุดท้ายนะครับ คู่ที่ 4 ของฝั่ง Android นะครับ ก็จะเป็นการปะทะกันนะครับ ระหว่างราชบุรีและก็นครราชสีมานะครับ แน่นอนว่าราชบุรีเนี่ยภาพรวมทั้งทีมนะครับ ดูจะเหนือกว่านครราชสีมาอยู่เล็กน้อยเช่นเดียวกันนะครับ สรุปนะครับผมนี่คือ 8 คนนะครับผมที่เข้ารอบมาของฝั่ง Android นั่นเองนะครับ ถ้าเราดูภาพรวมตรงนี้นะครับ แน่นอนว่าสโมสรเนี่ยสุพรรณบุรีแล้วก็ตัวนครราชสีมาเนี่ยมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ในฝั่ง Android ได้มากกว่าเลยนะครับ เนื่องจากว่ามีจำนวนผู้เล่นนะครับผมที่มาจากสโมสรเนี่ยถึงอย่างละ 2 คนเลยทีเดียวนะครับ สุดท้ายจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ มาดูของฝั่ง iOS กันบ้างดีกว่านะครับ คู่แรกนะครับผมเป็นการปะทะกันของตัวท่าเรือนะครับ ผมบอกเลยว่าวัดกันที่ฝีมือล้วนๆอีกแล้วนะครับ แล้วท่าเรือเนี่ยโอ้โหภาพรวมค่าพลังนักเตะสนุกสนานดูเดือดมันแน่นอนนะครับ คู่ที่2ครับผมมังจูเนียร์ครับผมหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้รับชมเขามาแข่งให้ดูไปแล้วในรายการนี้นะครับ รอบนี้เนี่ยต้องปะทะกับสโมสรอย่างท่าเรือนะครับ ที่เอาจริงเนี่ยพูดกันตรงๆนะครับ ถ้าวัดกันที่ค่าพลังทั้งทีมเนี่ยสุพรรณเนี่ยดูเป็นรองอยู่พอสมควรเลยนะครับ ก็ไม่แน่ฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในการแข่งขันครั้งนี้ครับ ต่อกันที่คู่ที่3นะครับผมก็จะเป็นการเจอกันของ BG ปทุมนะครับ โอ้โห ทีมอันดับต้นๆในเรื่องของค่าพลังนะครับของไทยลีกเลย ต้องปะทะกับโพลิสเทโรนะครับที่แหมก็จะบอกว่าสูสีก็ยังไงอยู่เพราะว่าเอาจริงๆแล้วนะครับ BG ปทุมเนี่ย ภาพรวมนักเตะก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งกว่าพอสมควรนะครับและคู่สุดท้ายนะครับผมโพลิสเทโรครับผมปะทะกับ PT ประจวบอ่ะคู่นี้เนี่ย บอกเลยว่า วัดกันที่ฝีมือล้วนๆครับเพราะว่าภาพรวมนักเตะทั้ง2ทีมมีค่าพลังที่ไล่เลี่ยกันเลยหรือว่าเท่ากันเลยก็ว่าได้นะครับและนี่ก็คือ8คนสุดท้ายนะครับผมของฝั่ง iOS แล้วก็ Android นั่นเองนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือถ้าเราลองนั่งสังเกตจากตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าสุพรรณบุรีแล้วก็โพลิสเทโรนะครับผมมีการเข้ารอบมาค่อนข้างเยอะไม่พอแถมกระจายไปอยู่ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับโดยเฉพาะของฝั่งท่าเรือเนี่ยโอ้โห iOS เนี่ยเข้ารอบถึง3คนเลยทีเดียวนะครับสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรามานั่งสังเกตเนี่ยนอกจากท่าเรือสุพรรณโพลิสเทโรนะครับที่เข้ารอบมาเยอะแล้วเราจะไม่เห็น2สโมสรในการแข่งขันในรอบ8คนสุดท้ายนี้เลยนะครับผมนั่นก็คือระยองแล้วก็บุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์เนี่ยเป็นสโมสรที่มีคนตัดสินใจเนี่ยเลือก เยอะที่สุดนะครับแต่น่าเสียดายมากๆที่ไม่ได้เข้ามาสู่ในรอบ8ทีมสุดท้ายนั่นเองนะครับเป็นอะไรที่แปลกใจมากๆทีเดียวนะครับก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผมว่าสุดท้ายแล้วนะครับผมใครจะได้เป็นแชมป์ของฝั่ง iOS แล้วก็ Android นะครับจะบันเทิงมากนะครับถ้าสมมติว่าของฝั่ง iOS เนี่ยเป็นสโมสร Police Tero แล้วก็ของฝั่ง Android เนี่ยก็เป็นสโมสร Police Tero เหมือนกันหรือว่าจะเป็นสุพรรณกับสุพรรณนะครับเป็นอย่างไรก็รอติดตามกันได้นะครับซึ่งในวันเสาร์นะครับที่29 พฤษภาคม 2021 นะครับผมวันพรุ่งนี้นะครับเวลา 1 ทุ่มตรงเนี่ยก็จะเป็นรอบ4 ทีมสุดท้ายนะครับในรอบ semi-final แล้วก็วันอาทิตย์ครับคู่ชิงครับผมเวลา 1 ทุ่มตรงนะฮะก็สามารถเข้ามารับชมกันได้ที่ YouTube Channel E-League Thailand เลยนะครับก็จะมีถ่ายทอดสดให้เราได้รับชมทั้งฝั่ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับและแน่นอนครับผมว่า3วันสุดมันแบบนี้นะครับจะให้ธรรมดาก็คงไม่ได้นะครับเพราะว่าเตรียมตัวพบกับเหล่า caster นะครับผมจัดมาให้ถึง3คนที่จะมาร่วมสร้างความสนุกความมันใน EPMTC ครั้งนี้นะครับรอบ8ทีมสุดท้ายวันศุกร์1ทุ่มตรงนะครับผมพี่อู๋จับคู่นะฮะกับพี่ดัฟฟี่ดัฟไลท์นั่นเองนะครับและแน่นอนครับผมว่าวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์รอบ4ทีมสุดท้ายแล้วก็รอบชิงชนะเลิศเนี่ยพี่อู๋ก็ยังชวนพี่อาร์มมูติส Channel นะครับผมมาร่วมสร้างความสนุกอีกด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับผมเพื่อนๆล่ะครับผมเชียร์ใครหรือว่าคิดว่าใครนะครับจะได้เป็นแชมป์ในรายการนี้ที่จะคว้าเงินรางวัลกว่า 20,000 บาทนั่นเองนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมร่วมเชียร์กันได้นะครับผมทั้งวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ที่ YouTube Channel E-League Thailand นะครับยังไงนะครับก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งนะครับผมแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยสำหรับช่อง E-League Thailand นะครับถ้ากดแล้วว่างๆมากดให้กับช่อง App Day บ้างก็ได้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฮะไปละครับสวัสดีครับ